งอนนี้ฮาเลกดับเบิลเนาะ โอ้เนี่ยดับเบิล ไปให้กว่าอือ ไปดูอือซื้อตากมูลาอสรจานะเนี่ยไป ไปให้ดอเด
ดอเดะเสือสาวน้อยตกน้ำ
อืมไปให้ปอพติคีอาคี ยาดเดมูดาคาเมราลดับเบิล เอาไป ขนาดไปคือลอบจ้ะ ปกเล็กว่าเลยมันนะก็ ก็แม่บ้ากขยะเนาะ แม่ดอ เล มือก็เดี๋ยวไปให้กว่าดบลอด ขนาดไปคือลอ
กำลังหาที่อยู่บนเดียวเนี่ย
อืมไปคือลอบจ้ะเนาะดับเบิลขนาด เฮ็ดปอพติเนาะแม่ป้าดา พติบอกคีนะเออ
สองอัน
คือลอกเลยลีดบุดเว ขอกว่าดอกเนาะดอกเนาะ อืม อืม โอ้ยดอกบัว
มาเบิ่งเบิ่งเข้าไปมาพุ่งแว่เลย คนหนึ่งพุ่งแว่ เออ
<laughs> โอ้เล่นเนาะดับเบิลเนาะ
เนี่ยไก่ก็เนี่ย
โอ้ ไก่กะ กบบ่
เฮ้ยไก่พูดข้างบน
เพ่เพ่ เขาควานลอลีดับเบิล
เดี๋ยวขอพี่นะ
ขอขอเล่นในป่าเรา เนี่ยกว่าดอกไว้ยาแล้วเนาะดับเบิลเนาะ
มาแล้วครับ
เออดอเดดอเด เดบอเดบอ This is a เดบอ
เออนี่เสือเดียวครับ ไอ้สาวน้อยตกน้ำเพราะวันเนี้ยประมาณประมาณพอนะครับ
อ๋อ เอาไปตัดดอกด้วยก่อนนะมึกมึกนอนเราเตะทีกลาไป สาวน้อยตกน้ำ ตัดดอกด้วยแกตาขาเนาะดอกเบี้ย แกอยู่ก่อไอ้สาวน้อยตกน้ำ ไม่แต่ละมึกแต่ละปกญอเขาเด้อมึกนอนเราเตะทีกลาแต่ว่า กว่าแม่ก็เราเตะที่จะเลย โอ้ แต่จะถอดเลยดอกเบี้ย อืมน้องเพลดูละตี โอ้ก็เลยเคยแล้วเนาะดอกเบี้ยกาซอย อืม
ฝั่งนี้ผมขึ้นมา
อืม ดอกเบี้ย เออมึกนอนเราทีกลาด้วยแค่ก็
ครับผมเดี๋ยวนี้พอ
กว่าเปียที่
อืม
นี่ก็เราแต่เออ
สาวน้อยตกน้ำครับอืมเนี่ย
อ๋อ แกตะกร้าเนาะ
อืมเป็นตะกร้าทำมาจากพุ่นเป็นมาจากของอีสานเขาครับ
อ๋อ
เนี่ย
เลยอยู่อีสานป่ะดับเบิลเลย
อืม จอรูครับเนี่ยอืม
อ๋อกลไกบอกกลกลไกตัวจะได้
กลไก อืมกลไกนี่ครับนี่ ยังบ่ได้ใส่นะครับเนาะโชว์ก่อนนะครับเนาะ
อืม
เออนี่ครับจะเอาเหยื่อวางไว้นี่ครับเนี่ย
อ๋อ
อืมแล้วมันนี่จะปิดลงไปขนาดนี้แหละผมขนาดนี้เวลากบมาจะโดดตรงนี้มันจะหล่อตรงนี้แล้วครับเนี่ย
อ๋ออืมอืม
อืมฝาจะปิดโดยอัตโนมัติใช้ยาง
เด็กพูดเราไปหรอดับเบิล
อืม
บ้ามันเนี่ยเนี่ยพอไปเย่เย่เย่ว่าปลาแล้วพอ
อืมเนี่ยเนี่ยโพจะแจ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 
นี่แค่นี้พี่
อืมอืมนั่นนะปิดนั่นสูตรไหมสูตรพื้นเมืองนั้นนะครับ
อ๋อ
ดี
อืม
เลยเขาได้
สูตรพื้นเมืองคนคนละ
ดีเนาะ
นี่แค่ดีมันก็ใช้เราปลาเราปลาค้าก่อนเนาะ
อืม
ดอดเด้เนาะดูเนาะ
อืม อืม
ดีดี
โอเค
อืม
ปลาค้าเนี่ย
สูตรมีแต่สูตรพื้นเมืองครับเนี่ยแต่เป็นคนละสูตรเหนือกับอีสาน
สูตรกะเหรี่ยงกับสูตร อีสานเนาะ
อืม อยู่ค่ำสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าจะได้ยังไงผลงานจะออกบ่ออกดีบ่ดี
โอเค
รอดูรอดู
อืมลองดู
เนี่ยโพเนี่ยโพเราเว้ย
อืม
ที่บอกเอ้ย
กบกบกบ
ที่บอกกับปะเราเวลา
อืม นั้น
อ๋ออะไร
เนี่ยโพเราเลย
อันนั้นเหยื่อเป็นตัว แต่อันนี้เป็นเหยื่อสับเสร็จเรียบร้อยครับนี่พร้อมปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับนี่
อืม ก็เลยไปเย่
อืม
แต่อีสานมันโชว์รสดีพร้อมเนาะ
พร้อม อืม
อ๋อ
อืม
<laughs> คั่ว
อืม
อืมน้องรับแล้วนะเว้ย
โอ้บีออซาครับบัดเนี้ยเอ้ยออถอกออทีทีทางเลยเอ่ะ อืม
อืม วิดคาลีดอกเว้ย
นี่ก็เลย นี่สมาร้อยนี่
ฮะสาระ
ใส่ตะวันตะวันว่าแล้วกี่โมงแล้วนี่แล้วเนี่ย
มาดูแล้ว
ฮะ
มาหัว
ห้าโมงแล้วบ่
สี่โมง
อืม
อืม
สี่โมงเพิ่งใส่บ่เหยียบแห้ง
สี่โมงบ่ถึงเจ้อ
อืม
สิบห้านาที สี่โมง <coughs> นอนแล้วเว้ยปัดเราไว้เลยเนาะ ต่อเราไว้เลย
เออไปแล้วใช่ไหม มันจ้า ดีดี
อ๋อบัดเจอป่ะเนาะ
อ่า
แต่ว่าเราตันเนื้อว่าอยู่เนาะที่เนาะ
นี่ไอ้ แก้วนี่ ปีที่แล้วปลาช่อนนักเลย
เนาะ
แล้วก็ไปเราวันนี้จะไปก็ไปเรื่องอะไรกันว่า ถ้าบอกว่าอะไรแล้วนี่ ถ้าบอกจะพูดเลยนะ
อืม
จะ เนี่ยยาปลาปลาเนี่ยมันหาว่าอะไร เขาว่าไม่ท่องหัวฮะ
อืม เพราะ ลงน้ำแล้วมันขึ้นมันขึ้นจุดไหนนะ
แกดอกบัวปกเล็กว่าแบบว่า อดอลเวมึกนอนละแต่ที่กลาโลที่ เอาไว้ดอกไว้จะเลยเนาะ ที่เวลอเลย
ดูวิธีการดักสาวน้อยตกน้ำครับ
อืม ว่ามันเนี่ยลอยเย็นเนาะ
อืม ไอ้ที่นะครับเนี่ย
อ๋อ
หมอครับเนี่ย
แน่นอน
แน่นอนแล้วครับต้องขูดก่อนครับ นี่ครับ
<laughs> โอ้เหล็กแหนมไม่ต้องกลัว
อืม นี่ขูดเป็นวงครับ
อ๋อมาลองวอเราเว้ย
อืม
มาบอกเราไว้นะ
อืม
ก็ชินตาค่ะ
มันจะดักยากหน่อยครับพวกนี้
อืม
ลึกขนาดนี้พอแล้วครับเนี่ยได้ที่
อ๋อ
อืม
เอาไป
เราจะเอานิสัยครับบัดนี้เนี่ย
อ๋อ
ตั้งแล้วครับ
คู่เราไปทอมมันเนี่ยไม่หลอดเอาไว้ไป มาเหยาะไม่ ขอตีไว้คือ อืม อ๋อแล้วก็ใส่เหยื่อไว้บนเนาะ
อืม
อ๋ออ่ะป่าเราเนี่ยพอเย่ด้วยนะอะโคดเอาไว้
มันจะรูปมันเป่งเลยครับเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ กบมันเห็นที่มันเอียบเอียมันจะขึ้นมาอยู่ครับแถบนี้แหละ
อ๋อ
อืม
ประมาณเขาที่ไม่เบลดเอาไว้ด้วย ไม่เบลว่าถ้าเราไม่ปลอว่า เดียท่อนมือว่ะ ไม่ปลอหรือเดียท่อนมือ ต้องแปลงที่ ที่ ให้มันกระโดดเลยว่ะ
อืม มันขึ้นมานี่แหละครับจะอยู่นี่แหละเนี่ย
อ๋อเอ้ยอย่างนั้นน่ะ ใช่เดือน
นั่นปลาไหล
ปลาไหลบ่
ไหลน้อยปลาเลิกว่ะ ผมมันแน่นเลยนะครับด้วยเนี่ย
อืม
อืมท่านมันกบมันกระโดดมันจะ มันจะออกได้
อ๋อ ว่ามาไม่ ไม่ตีนะเพื่อนเลย มาขอไม่หมุนน้อมขอหมุนน้อมว่า เด็กผู้รัจีทอดดอกเลย มาขอไม่เกลือ อ๋อมีลิ้นเนาะ
อ่า
นายพอรอสาธิตอ๋อ ไม่ท่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเวลล้อแต่ตะปูละ
อืม
ปลาละ
อืมเหยื่อมันนี่จะ มีกลิ่นหน่อยครับ
อ่ะปะ
อืม
แน่นอน อ๋อ
นี่จะใส่เหยื่อไว้นี่ครับเนี่ย
อืมลาตีลาตี
นี่จะล่อมันครับ
อ๋อ
ให้มันมีกลิ่นให้มันขึ้นมาหา
มา บ้ามันเนเคยจะเจ็บนะเว้ย มันเนเคยเอาไว้ให้ทอดเนื้อว่าไว้ให้ทอดเอาไว้ นี่
นี่ก็เสร็จแล้วครับ
โอเค
เรา
วีลีเราเวลพละ
ค่ำครับบ่ายนี้เราจะค่อยมากอยกันอีกทีนึง
อืม ให้กว่าเข้มหามะดอกเว้ย ขอกว่าว่า ว่าจะโคเนี่ยเราจะน่าดอกเว้ย มึงนอนเราแต่ทิกละดอกเว้ย
นี่เราจะไปแล้วเราเดิน มีสาระดอกได้ตอนนี้
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของจ้า นี่อย่างนั้น
ก็เด็กพูละซอสเบกิเวดอกปลุกปลับปลุกปลับ จีนั้นเท่ากับว่าเบลันดา
โอเค นี่คุณค้างนี่ครับ
นุยค่ะ เว้ยเด็กเลยหลอนด้าน่ะ
ที่สลียาซีมุโก
อ๋อ
โกคุยโกโก
ขอค่าเนาะ ดีโอยขอค่ะ
โบลโก
ตะโลเกสองสี่หกแปดเก้าหลัง คุยค่ะตะโลเกคุยค่ะ ตาขาด้วยคุยเบะ ก็ดอเดอร์บัวให้ก็เอาไปปกเล็กว่าเปีย เล็กว่าเปียเนาะตำรวจที่บลอเนาะ ไม่ว่าเราแค่กว่าเราเริ่มเมื่อคอนบลอ
เออแค่ก่อนเลยว่าข้างหน้านี่ก็แบบนี้
อืมแค่มาเล็กว่าเดะ
แต่เริ่มมึงเราฟังเรา
อืม ขอความมึงนอนด้วยเรียกเราแตะบนเบล ตีนะ นี่มีวิชานะ <laughs> มันเนื้อได้เคยเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกเว้ย สาวๆตาผู้คักเนื้อไว้นะ <coughs> วีดอทเบ็ดเลย โอ้ดอกเว้ยเอาไว้ปะดอลลาร์ดีเอ้ปะดอลลาร์เดวีละจอเลยเนาะว่าให้ทอโอเลยกะเคลมุปูเลยแค่ก็แค่มาหามาปกเล็กกว่าเนาะ
เราก็บีว่าซา
โอ้บุษา
เอาหมู
เอาหมอกว่า
โอ้ยไม่บัวคุณ
ซอยไว้นี่นะบ่เป็นหยัง
อย่าโอ้ยอย่าไว้ต่ำนะเพื่อนหมาจะกินนะ ซ่อนไว้ในที่ขององค์เลย
ชื่อสาแค่มาหาดอกบัว อืมดอกบัวไปให้กว่าเลยเนาะ เปิดผู้ลำกอดเบี้ยดอกบัว เอาไว้จับผึ่งมาเลย ดอกบัวไปให้กว่าเกเอาไว้ ปดอลตาลีเนาะ ขอขอขอกว่าดิ เออผู้เราปุบเลยดอกบัว
กิน นี่วะ เออนั่น
ใช่ไหมที่ไหน
เล่เด็โอ้โหโอ้จะเล่
โอ้จันเล่
ช่างเดี๋ยวดู เล่เลยเดี๋ยวลูกคุยกันน่ะ ไม่พูดเลย
โอ้ดอกบัวเอาโอพีตะเลิศซาเบ้บ้านเนาะ นักเกอัตเตบ้านเว ตบ้านเนาะบ้านแหละ ผู้ได้ด้วยเขาหรอวะ ได้ด้วยสิญญาอ้อยบ้า ปุ่มก็โอพีสตาเบ้บ้านเนี่ย แบบพูดนี่เนี่ย ฮะ
นี่ยังไงไอ้ลูกเจ้า
โอ้เนี่ยโทษเบ็ดเหรอดอกบัว
โทษเบ๊อืม
ทางลงอยู่ไหน โทษมันดูละดิ
ไปนี่ไปนี่
โอ้
เล่โทษเลย
โอ้ดอกบัวเนี่ยโทษเบ็ดชมที
เดี๋ยวเราเอาเลย
อ่ะดอกบัวเนี่ยชมทีเบ็ดลอตีกละ ลอตีลอตี เดี๋ยวมาลอนะ
เดี๋ยวพอเลย มาที่
ชมทีชมทีดอกบัว
ต้องมาเลยเดี๋ยวเรามาเลยช่วยที
อืมชมทีเบ็ด
เดี๋ยว
นะดอกบัว
เดี๋ยวพี่ยังชอบแบบเรา
ชมทีเบ็ดเลยนะดอกบัว ชมทีชมที ดอกเลือดเด็ดบ้านชมที โอ้สาวน้อยตกน้ำ
หมดสิทธิ์เลยครับ หมดเลยเลย
เออดอกบัว มึงนอนเราแต่ที่แล้วบ้านน้องเปิดเลย บโลเลยบโลเลย แม่โลแล้วครับทุกคน อันนี้ก็ไม่โลนะ ใส่ตลอดใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยครับสำหรับตรงน้ำวันนี้
โอ้ยเฮีย
เฮียเฮีย
เลิก
ลงไม่พอแล้ว
มัวปัวแล้วเนี่ย ถ้าใคร อวิชาอวิชา อวิชาที่บ้านน้องมีเลย
รู้เลยนะ
บ้านน้องมีเหรอวะ
ใส่เยอะได้
ชาวลุ่นเนี่ย ว่าชาวลุ่น เพราะว่า
ปูกัน
ปู
ปูดับเว้ยเด้เด้
กระโดดที่เราเนี่ยลูกแก้วเนี่ยมันจะบดกินอยู่เนี่ย
เด้ปูหลอดปัวเราดับเว้ยแต่เอาไปวันถ้าปูข้าบัลเลย
ว้า
วันถ้าปูข้า ขอควันเลิกก่อนดับเว้ย จะเล่นเนาะ
แม่ว่าบ้าเนี่ย
พูลซอบปรปรดับเว้ย บ้าบาคารี เอ๊ะ ดับเว้ยวันนี้ทะเลวันนี้ทะเล ว้า มึงนอนมาลีดับเว้ยมึงนอนมาลี
ได้ตัวครับเนี่ยเนี่ยเข้าแล้วครับเนี่ย
อะไร
อืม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 
โอ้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 
เออกบยอมรับเลยครับว่ากบมีครับแต่ไม่ไม่ไม่ยอมเข้าครับ
โอ้
อืม อืม
เดโอ้ดับเว้ยไว้ตวันนี้วะ
อืม
วันนี้เบี้ยเลย
โอ้แต่เบ้ครับเนี่ย เฮ้ยบอลอะ
อยู่พูด
ไปไหน
พอกลับ
ฮะ
พอกลับกะ
กลับแล้ว
พอกลับดัก
อ๋อ นี่ครับเข้าตัวเดียวครับได้มาตัวครับเนี่ย้เนี่ย
โอ ย
อืม
จนะจนะสวยพี่สวย ยังสวยเลยครับพี่น้องครับ
เออกบเปลือกเตอครับเป็นอย่างนี้ไม่ได้ครับเชื่อเลยครับเนี่ย
เดบอเดบอ โอ้ บ้ามาขนาดเราบ้านเบ้หรอกูพาโดดเบ้เราเพื่อนเราไป เนาะ
กลับไปฝั่งคนอื่นนี่
พาโดดเบ้พาโดดเบ้ เรียบร้อย
อืม
เฮ็ดเบ้เราเว้ย
อืม
ไปวันนี้เบ้เดี๋ยวนี้เราเว้ย
อืม อืมลืมปอนี่หลังเนี้ยอืม ลืมปอลืมปอ
อ๋อสับนักควายมันก็
เอ้า
บาดเบ้เราเลยฮะ
ไม่มี ไม่มีตัว
เอา
อะไร
วันหรือวะ วันหรือวะ
เข้าบ่ลงบ่นี่ห้อยนั่นน่ะ ปื้อปื้อห้อยกบตัวนี้อืม
โอ้โหว่าแค่นี้ ลงมา
บ่มี เอาเยอะเอาเยอะ เอาเนี่ยอืม
ดอกเว้ยแกถ้าปุญญให้ตะเลยตะไม่ดี
รอที
ให้รอทีเอาไว้อ้อเลือตาชาลุนพอ
นี่เหยียบนี่นี่นี่
คอลอคอลอ
นั่น
เออ
อืมอืมพอแล้วกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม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 
อ่า
ก็พูดก็พูด
เราก็ยอ
ตายเอาตายเลย
มามาอ้อนยะอื้อเฮานี่ก่อนเนี่ย
ยังยัง
เว้ยหนึ่งระเบิดลีระเบิด หนึ่งระเบิดลีหนึ่งระเบิดลี ที่ไหน
อืม ตัวนี้เข้าแล้วครับเข้าหนึ่งตัวครับเนี่ย
โอ้ตาเบนหนึ่งนะดูเว้ย
อืมเดี๋ยว เอาให้ดูนะครับเนอะกบครับ เข้าหนึ่งตัวครับนี่ครับ
ว้าว
อืม
ลอตี
นี่ได้แล้วครับ
กันนะ
อืม
เดบอเดบอ
อืม
โอ้ดูเว้ยเดบอดูไปไปใช่อยู่ บอซี บลา อ๋อที่บ้าคือที่อ๋อ อ๋อดับเบิลตัดเบบาละคือที่อ๋อ อ่ะมาบุดกี้ เออเล่บัดเบลิเจตว่าเว้ย คือเคล็ดบ้าหรอวะ บัดเบดอลีบัดเบดอลี โอ้ดับเบิลดับเบิล ตะเบผาโดบ่ ตะบ่อื้อบ่ โอ้ยดับเบิล
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับเอาแล้วเข้าแล้วครับเข้าแน่นอนครับเนี่ย
บัดเบดอลีนะ โอ้ย
พอเหยื่อแล้วครับผมบอกว่าเข้าแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยไม่รู้นะครับเด้อเอามาให้ดูนะครับเด้อ
นี่
นี่ครับโอ้ยอืม
โอ้ ใสสวย
สวยครับอืมอืม
โอ้เราเว้ยผาโดนตะเบ จะนะจะนะ โอ้จะนะตะเบตะเว้ย
โอ้หักขาไม่ค่อยอยากจะได้เลยครับ
อืม บอยเขาบุญนี่มาเราเว้ยตะเบ
ตัวนี้ครับ ไซส์สวยมากนะครับโอ้ยใหญ่ครับสุดยอดเลยครับเนี่ยอืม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 
โอ้ย สวยพี่สวย
เออเปิดเปิดไซส์สวยครับสวยงามครับไซส์นี้ครับ
ว้า ตัวจิตเบจนะตะเบ เอาไปอีกอย่างบากุที เออเราเว้ย แต่ละชุดนี้แล้วมันจะก่อบุที่เนาะ แต่เลย เออ พอเดตบุดโดด ทีนี้แล้วมันจะก่อบุที่ เออเออ โอ้ย นั่นทับลาเลยกุทีอ่ะเนาะดิ
อืมตอนนี้เขา
ไม่
นี่ไม่ใช่นะ
โอ้รัดเบ้เลย
นี่เขาดู
ตลอดตะกรอมอ่ะ ดี บัก อ๋อ
ฮะเรื่องดีนี่เขา
นี่ค่ะไหน
ดู
โอ้ดับเบิลบลัดเบ้เราเลยนะ
อืมและอีกครับตัวครับมันลองดูครับมีตัวใหญ่ตัวเล็กก็ไม่รู้ครับเนี่ย
บลัดเบ้เลยบลัดเบ้เราเลย
ไซส์ดีไซส์สวยไซส์งามเลยไม่รู้ครับเดี๋ยวลองดูครับเนี่ยเอา
อืมเอาเลย
อืมนะครับเอาขึ้นมาแล้วครับเด้อขอดูไซส์ครับ โอ้ไซส์นี่พอได้อยู่ครับปื้อ
โอ้โอ้เราเว้ย จะนั่นนะ
ไซส์บิ๊กๆนั่นแหละครับมีมีไซส์น้อยๆครับกบเนี่ย พอแล้วครับเนี่ยเปิดเปิดเปิ
โอ้ลาตีลาตี
ดยอดไซส์แล้วครับอืม
ว้า
ยี่ห้อยี่ห้อ
ฮะ โอ้ดับเบิลกว่าอย่าที่เนาะ เบื่อเบ็ดเลย ลุยเบ็ด
ลีเว่
อ๋อดับเบิลลุยเบ็ด ลุยเบ็ดเยเบ็ดหัวที
ลีเว่
ลุยเบ็ดเนาะ
ลีเว่ทุบเว่เด้
อืม
เออนี่ครับได้สี่ตัวครับ อืม มากับหมาน
โน่
บางทีกับหมานพ่องบางทีกับหมานพ่องได้นกตัวหนึ่งครับนี่อืมเนี่ย
อ๋อ
โน่ยาโน่ยาโน่
อืม
สาวน้อยตกน้ำเนาะทำงานแล้วนะ
ตกน้ำทำงานครับสี่ตัว
มาตัวน้ ดีเลยดีแล้ว
บลาลีบลาลีดับเบิลบัดปโดดลึกที่เราดับเบิลปตาขีดิ อืมตะกุรวีเนี่ย
อ๋อเธอก็บอกโอ้แล้วก็เราทำว่าเจ้าเราขายละ
อืม อืมดับเบิลอันไหน
อืม
โอ้บุยเนาะ ชินเอาบุยเลิกเลยมาปูดกาดกาดกา อติบอลเลอร์เนี่ยแหละโอ้แต่ละทีเนี่ย
เอ้ย
เอาไป
คือว่าขออยู่
แค่ก็บอกขอไปแล้วกว่าที่ดอก
ดีนะ แล้วปฏิญาณก็คือว่าขอใจล้อไปเลย
ชินเอาขอแค่แค่นะ
เออ
อืม
เรือพอเรือลี
เรือพอเรือลีเรือพอเรือมา เรื่องนี้พอดอลักพอแค่แค่ แค่ก็มาแล้วกว่าที่ดอก เออ โอ้โอ้แท้เว้ย ปุยเอาปุยตะปอเลยดอลลาร์เนี่ยเด้อ
เปิดเปิดเปิด
หยาละจอ
ยากับที่ยาแล้ว
สาวน้อยตกน้ำ
ไม่มีกบครับ
ฮะ
เนี่ยไม่มีแล้ว
เออ
เออ
ชาเลยจ้ะ เดโด
อะไรเนาะ เออ
โอ้ดับเบิลตาเบบาลีบาลีบา
เออหากินกับหมานพ่องกับหมานพ่องครับเออ
โอ้บาดเบลลีดับเบิล
อืมบางทีก็เข้าห้องก็เข้าห้องอืม
อืม
เข้าแล้วกับผมมีหอยกบแล้วครับเข้าแต่มันตัว
บางที
เข้ามาเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่ล้ำไปก็บุหู
ตัวใหญ่ละ
วายตาเบตี
อืมมันเข้าตัวใหญ่ล้ำไปแต่มัน
โอ้โอ้พาโดเบตี
มันบ่หล่อลงไปนะครับ อืม
วิธีตาเบพาโดเบ
กบมีแต่ยุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่ากบนี่มีแต่รุ่นที่นั่นไฟวัว
เออ
มันเข้าปากตัวนี้มันน้อย
อืม
มันเข้ามันขึ้นแล้วมัน มันหล่อที่อีมันมันบนลงที่มันยันออกไปเลยอ่ะ
เออ เออไม่ละ
อืม
ใหญ่
อืม
ตัวใหญ่
เดี๋ยวมันเข้ากลับมาอีก
หัวน้อย
สากินนะ
ตัวใหญ่หัวน้อย
พอครับเนี่ยครับเนี่ย โอ
เออสุดย้
โอ้
ยรุ่นนี้ครับ
อด
อืมอืมอืม
อืม
รุ่น
แน่นอนแน่นอน
งามๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
นี่คือ
อุ้ย
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม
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 กระมังนี่จะจะเอารูใหญ่กว่านี้บอกป่ะเนี่ยโอ้เหยื่อเขา
ไม่ไม่
ใส่ไปอีกครับตอนเช้าลุ้นอีกรอบครับมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับ
อืม
แค่ควันเลิกก็เราวอดดับเว้ย
อืม
这个铺了不把不把来了，我那这里嗯。
นี่ว่าอ๋อไม่ป่ะมี
อืม
กูนี่ที่ว่าไม่ใหญ่
ใหญ่
ไม่คือนี่ลมลมลมได้
อืม อืมมันขึ้นมันหล่อ
นี่
เออเออ
ที่มัน โดดไปเลยอืม
ปิ๊เออโล โลโล
อืม
แน่นอนแล้ว
นี่เป็นการสาธิตนะครับอืม
กูใหญ่กูใหญ่
กบใหญ่กบใหญ่
<laughs> โกใหญ่โกใหญ่
อืมเดี๋ยวครับ
เดเดโดเราว่าท่อไปเลยนะว่า
ล้าง
ถ้าเรา
ไอ้นั่น
เราสตรีเราพูด
ล้างอยู่นี่กะ
ไหนไหน
แน่กระปุกแน่
มีบ่อผมอยู่ดู
อ๋อมีอยู่นี่
อืมไป
อ๋อมีสิทธิ์บ่
ได้แล้วครับมีแล้วครับแน่นอนครับ
โอ้บลาลีแต่ไปตัวเว้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้ครับอืม อืม ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้โอ้รุ่นเล็กครับอืม
อ๋อถ้าไปชี้แจงนะตัวเว้ย
รุ่นโฆษณาครับอืม อืม
เราตี
เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งตัวครับ อืม
เด็บบอโพ
อืม
เด็บบอโพหนึ่งตัว
อ๋อดีกว่า
เอา
ให้บอยเหยียงมันหมดว่ะ
หมดเลย
เหยียงห้องไหม
อืม
ของห้องเหยียงมีว่ะ
อืม
เหยียงมีบอลแล้ว